สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะเข้าสู่รั้ววิทยาลัยนิเทศศาสตร์นะคะ วิทยาเขตนครปฐมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาที่นี่นะคะก็มีความพร้อมสำหรับนักศึกษาทุกคนนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ชื่นชมในความเก่งของทุกคนนะคะ ที่ฝ่าหลาย ๆ ด่านเข้ามาได้นะคะ จนเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้นักศึกษาใช้ตรงนี้พื้นที่การศึกษาตรงนี้ให้คุ้มค่ากับการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาปรึกษาท่านอาจารย์นะคะ การมีเพื่อนที่ดีๆ สนุกสนาน แล้วก็การใช้พื้นที่ที่เราจัดสรรไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการสนามกีฬานะคะ สนามพักผ่อนหรือว่า อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะของวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ที่เกี่ยวกับการถ่ายทำอย่างคุ้มค่านะคะที่ได้เข้ามาที่นี่นะคะ มีคำกล่าวนะคะว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะคะ แต่มาจากความตั้งใจความพยายามที่สำคัญคือจะต้องรู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรนะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นนักนิเทศศาสตร์ เราอยากเป็นผู้กำกับ เราอยากเป็นคนเขียนบท ใช้เวลาในห้องเรียนอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะคะ นักศึกษาจะต้องควานหานะคะความรู้ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เพื่อให้เราไปสู่จุดนั้นได้เร็วที่สุดนะคะ บางคนเนี่ยสามารถที่จะจบภายใน 3 ปีครึ่ง หรือ 3 ปีได้เลยด้วยซ้ำนะคะ โอเค นับจากวันนี้นะคะนักศึกษากลายเป็นนักศึกษาปริญญาตรี หรือเป็นนักศึกษาที่พร้อมจะก้าวไปสู่การเป็นบัณฑิตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ท้ายที่สุดนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนเรียนอย่างมีความสุขที่นี่นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็เจอกันทักทายกัน สวัสดีค่ะ